สวัสดีครับกับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทิน พากันมาออกหาอยู่หากิน
ขุดไง หากบเขาไงหาหอยเขาไงพี่น้องเอ้ย
น้ำแห้งใหม่ๆ
แห้งใหม่ๆ มาพูดมาเสียหาเลาะตามโค้งมือนี่มันอยู่ให้ได้หลายตัวแล้ว
<laughs>
ทางนี้ หามาอีกคลองนึงเผื่อเจอ
ตัวคลอง
น้ำมันยังหาก็แห้งนะ
นี่
เผื่อพกบมันยังเข้าอยู่เลยนี่ แต่ยังไม่เจออะไรเลยนั่งก็เด้อ มีหมองนั่งแล้ว หอยบอกเคน
ตัวนี้ไง
ก่อนหน้าได้สองโตเลยนี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ฮึบ ไงขึ้นมา
ฮะน่ะเห็นหลังององอยู่ฮะน่ะ หอยเด้อนี่เด้อ เพื่อนน่ะ
หอบแบบนี้
อืม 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 หน่วยเดียว
หมองนั่ง
พอก้อย
มันบล็อกไง ดูดิสามหน่วยเลย
พอก้อยละสามหน่วยนี่เด้บอกเคน
เจออีกแล้วคุณ
นี่เด้
โอ้ยผลึก
นี่เด้ตายเป็น หอยจูบยัง
อืม
นี่น่ะ
จุ
มึงไหมมึงหอยของไงหอยเชอรี่นี่นะ หอยเชอรี่หรือหอยปัง
หอยเชอรี่
เอ้า
เอาเอาอิ๋วอิ๋วอิ๋ว
ขี้ต้ม
<laughs>
ที่ไหนแค่หอย
คือลึกหวา
ลึกว่า
พ่ออีแม่หอย
คุ้มค่า
ขุดเอาเลยรุ่นนี้ ตำแบบตึกเลยเลย
อย่างไม่เดี๋ยวมีเป็น
หอยจูบหอยเชอรี่
คนเขาก็จะเอาปลาน้ำแข็ง
เจอทางนี้ทางนี้ดู นั่งสบายกับบุญนั่ง ทุกะโคนกัน หาสิหามีกบแถวนี้
หน้ามีแหละแต่ไม่รู้มันอยู่มุมใด
มันต้องอยู่มันต้องมีแล้วเนาะ
<laughs> มันลงคลองอยู่แล้ว
มีอะไรนี่ ใช้ละหอยแก๊กๆอยู่นี่
เห็นหอยง่าไหม
ดิ หอยเลย
อืม
ป๊าด
จูบด้วยฮะ หอยจูบด้วยนี่ หอยปักไง ลึก
นี่เป็นหรือตาย ตายแล้ว ลองให้มันดูค่ะทางเทิงแบบมันกะ เผื่อมันเข่าอยู่เทิง
หาหา
นี่ เป็นหรือตาย
ปอด
เจออีกแล้ว
หน่วยใหญ่เด้อยู่นี่
สะใจวะเจอค่ะ มันยังเป็นขี้ต้ม
มันเป็นขี้ตมอยู่
มันเหยียบลึกบ่ได้ ไปละ แก๊ก เจอของใหญ่เหมือน
ติ๊กเจออีกแล้วพูด ข้างตอไม้
โอ้โอ้ จักหน่วยแล้วนี่
โอ้ หลายหน่วยเลย
อุ้ยอ้วนขนาด
อ้วนเลย
เบิ่งจากฝาเพิ่นเนาะ
ติ๊กปิ๊กเลย
เนี่ยมีทั่วไปเลยแต่ว่ามัน อยู่กระจายกระจายกันอยู่ โอ้โอ้หอยจุบหอยจุบ
ชื่อผู้หน่วยใหญ่โอ้ พูดเนาะ เจออีกแล้วมันต้องไปทางไหนเลยอ้อมตอนนี่แหละ
อืมเข่าอยู่ในตอน สะใจมากเลยเด้อ มันหักอุปสรรคนี่
มันต้องเข้า ติดไผ่ โอ้น้องอิ๋ว น้องฟิล์มหายทางพุทธ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไปเจอกบในเฮาเลยตี เจออีกแล้ว อ้อมอยู่นี่ละ
อ๋อเถอะ มันหอยดิ มันก็ปั้น อีกสิบตัวนี่ก็ พอกินก็บ่เบิด
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว ลึกมีตัวใหญ่ๆปานนี้
อ้อมาก
มัน
ดินมันเหนียว
ดินมันเหนียว
ไม่เห็นมีเลย
คือสุบวีแม่ก็เจออยู่คนเดียวนี่ติ
มีมุมเดียว มีอย่างฟิล์ม
เขียดโม่
บอกให้หาหอยตัว
เขียดโม่ใหญ่วะ
ทันแน่ทันแน่
คุบประทันดอกเขียดให้มันไว
เกียดก็เอาถ้าทันหันเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ใช้
พูดดิพูดดิ
ใจก็หล่มมาก็หล่มอยู่นี่แหละ
พูดดิเจออีกแล้ว
เกียดมั่วๆได้นี่ ว่าสิบ่เข้าแล้วมันหกสันดอก
พูดดิ
ดิ
อ๋อเจอผู้เดียวนี่แหละเว้ย
มันอยู่ในหันหรือเปล่า อืม ป่าน้ อืมนี่น่ะไต่
พากัน
ขอนไม้ไปอยู่เดี๋ยวนี้ มันอยู่อ้อมขอนไม้นะแม่นี่
ดิ
ให้ผู้อื่นเจอนะแม่
เมื่อยนี่นะบอก
บุเข้าไปบุเข้าไป
แทงเอาแบบนี้เลย
มันบุนำบ่ได้หรือ
มันบุนำไปได้คือทำไม เสียบเสียบเสียบไปเรื่อยๆ เจอมันก็ดังปุกปุก
เจอกบนี่ เจอกบนี่เอาไปได้เลยได้นี่
มาได้เลย
เออ เจอกบสีดำพุบๆบ่
เต้นจอดเลยแหละเลย เสียบลงรุ่นนี่
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว ที่มันไง
หน่วยใหญ่แบบนี้มันสิแซ่บคือหน่วยน้อยค่ะบ่เนาะ
แซ่บ
แค่มันเนื้อมันหลาย
เข้าไงเลย
อืม
คือชื่อว่าเขาไงเนาะ
เออ ไงละแซ่บบุเลยนี่ดิโอ้ย อืมนั่นนี่
อืม
หอยคุกขี้ตม
น้ำมันหาก็แห้ง
ได้ก็คือ
พักนะนะแม่ว่า
หอยเอื้อขี้ตม
ใส่ โอ้
เจอสะกดนี่เลย เขากินบ่ได้หอพักกันเขากินปะ พักอีกด้านสีแดงๆนะมัน มันบ่มีอันนั้นมีแววเห็นแล้วว่า มันอยู่แบบนี้นะ
<laughs> แล้วขุดภาพไปเลยเนาะนี่ยัง
นี่ดิ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม เห็นยัง
หอยฮะ
นี่ดิ
เห็นแล้ว ตายปะ
จะตาย
เขี่ยขึ้นมาเนี่ย
นี่ดิ
อันดี อืม อีกตัวนึงนี่ ตายยัง ยัง
นี่ดิ
ตายแล้ว
นี่ดิเอ้า ฝังอยู่นี่
บุ๊บ หอยจูบ
จุก
จูบตัวพวกนี้ นี่แต่ที่จม
หืม
อืมเห็นนะ
นี่ดิ
ตายบ่
ยัง
อ้วนเนาะ
พี่นา
เอออืม
มาควัดทางพี่นะลูก จำได้อยู่บ่โยนไป
ไหน
ผักหยัง
หอยหอยนี่ดอก บอกพิมพ์นี่นะ อึ๊บ เจอแล้ว อือฮึ โอ้กินไหม
กิ่งไม้แบบนี้ เนี่ย
เอาไป
เขียด
เขียดทราย
ใส่ หาอย่างเอียว
เก็บผักจ้านี่ ยังหาผักบ่เจออยู่นี่
หอยเฮาได้ หลายเลย
นี่ผักด่างส้มเพิ่นนี่
ที่ใด จบเจือได้ ให้เก็บหญ้าไปกับเจ้ากินได้
เก็บถืออยู่นี่ คนกินก็เลือกเบิ่งเอาเลย
มันเลือกบ่ได้เลย
ม้วนมันเป็นด่างอยู่นี่
อันนี้นะมองงามๆ
นี่ ด่างส้มด่างขม
ด่างส้มด่างขมพี่เด้ นี่
ไม้ที่เมานั่นแหละ
นี่ อืมไม่จิ้มอิว สู่ชีวิตฮักเลยจ้ะ ดิ
เบิดเลย
นี่เนาะงามๆนี่
อืม
ปื๊ดพี่น้องพี่น้องมึงดูนี่ เอาตัวใดก่อนดี
เก็บเอาจะกำพอได้ไป เพียงใส่กบน้อยนี่นะ
ว้ากบใหญ่ได้
ตามโต บรุ่นในช่องน้องอิว
นวลกบ
ได้แบบใด
<laughs> ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วพี่น้องได้จับเป็นบุญมือแล้ว เพื่อนไปอยู่น้ำคลองเนาะปกติเราไปหาแต่น้ำทุ่งนา
อืม
ใหญ่ฟัง นี่ ที่ไหนดังใหญ่ๆอยู่ใส่เพื่อจะอยู่ตรงกลางอยู่ด้วยเนาะ
ปนกันมั่วหมดละ
เลือกเอา
เลือกเอา
เก็บแป๊บเดียวได้จ้ะนี่ ได้หลายแล้วเด้
นะ ไปเรื่อยๆ
ปานดำนา
<laughs> ทางผู้ก็ ขุดไปเรื่อยๆผู้
ไหนก็ได้เกี่ยวเข่าเลยค่ะเอ้ยเด็กก็ได้ดำนาเลยทาง
<laughs> เละหมดละ
ปลูกผักเลยค่ะ
พักได้เลย
หอยใหญ่
ใหญ่ดีเดี๋ยววะผม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ปลาหัวแตกไปแล้วรุ่นนะ <laughs> งานก็ปั้นเลยนะ
ว่า
ทางคุณหลายแต่หน่วยน้อย
ใส่เนื้อหอยก็ได้
ทางนี้ บ่ค่อยหลายท่อแต่ว่าหน่วยใหญ่
เขี่ยเขี่ยเขี่ยควัดควัด
หาเบิ่งมองหลายๆก็เด้อโอ้ย
พี่น้องจ๋าทั้งหมดได้สิบแปดหน่วยตัวหน่วยใหญ่ๆพอ พอก้อยพอกินแล้ว
โอ้ยพอเลยแหละหน่วยใหญ่ฮะไปสั่งนี่
เอ้น้องอิวก็ได้กบได้หน่อไม้ จะออกมาหาอยู่หากินก็ได้อยู่ได้กิน
บ่ผิดหวังได้พักพร้อม
ดี ไปเมื่อบัดนี้
พอแน่นพัก
พากันเมื่อ
พอแล้ว
ได้เป็นใหญ่ในคิดหลากหลายเลย
กบตัวนึงก็พักสำนีพอดีได้ถ้วยนึงพอ
<laughs>
อีกสองตัวดี
อีกสองตัวไว้สเก็งหน่อไม้
บ่
เออไว้ป่นไปสะเล
นี่
เอาลาพี่น้องเลยนะบอกเคเนาะ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า